สรุปวันนี้ได้แค่นี้แหละ แต่ดอกใหญ่ๆ เริ่มใหญ่แล้ว นี่ สวยๆ ใหญ่ๆ หมวกส้มก็กำลังงามทั้งนั้นเลย เนี่ย อันนี้นะ เป็นตาสะออน งามๆ ทั้งนั้นเลย สวยๆ จ้า น่ะ ขามันเนาะ สะออนขายาวอวยสวยอยู่แต่ละดอก นี่รุ่นจั่งซี้ รุ่นจั่งซี้ หายาก เต็มเลย นี่ดอกบาน ขนาดเก็บมามันบ่ได้อัน พื้นนั่นปานใด พื้นบ่เหลืองปานใด มาฮอดบ้านก็พื้นเหลืองเบิดแล้วเบิ่งแหน่ เก็บมาก็งามๆ ว่าแม่นมันงามแหละ เอามาแล้วเหลืองเบิดพุ้นน่ะ อันนี้ก็ได้ ที่จริงนี่สิบ่เอามาแบบนี้ ออกมาพุ้น